สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวบุ๊กท่านนะครับ แนะนำอีบุ๊กเล่มใหม่ล่าสุดนะฮะระบบเทรดและการเทรดตามระบบเบื้องต้นสำหรับมือใหม่นะครับ เป็นอีบุ๊กที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวเองและก็ FC แฟนพันธุ์แท้ท่านหนึ่งครับซึ่งเราได้คุยกัน หลายครั้งอยู่นะฮะ เปรียบเทียบกันครับผมกับเขานะ เขานี่เริ่ม เข้ามาเทรดได้ไม่นานนะ3 ปีแหละถ้าจำไม่ผิดนะ3 ปีแต่ว่าผลงานเขา เป็นแบบนี้ฮะ Equity Curve เขาแบบ ยก High ยก Low แล้วก็สวยงามมากครับสวยงามมาก เทียบผมเองนะผมก็ยังคงมีประมาณเนี้ย <laughs> แล้วก็จะมีขึ้นบ้างแต่ก็ไม่สวยเหมือนเขาฮะสวยเหมือนเขา ก็ลองมาเปรียบเทียบดูแล้วก็ถามเขาว่าจริงอะ เขาเองครับ เป็นคนที่ ยึดมั่นในระบบเดียว นะฮะคือเขาเทรดแบบ CAN SLIM แล้วก็ ซื้อแบบว่าราคา breakout นะ ซื้อ breakout แล้ว CAN SLIM ใช้ระบบเดียวเลย เขาไม่เปลี่ยนไปไหนเลย แล้วก็ได้กำไร อย่างบอกไปคือ Equity Curve นี่สวยมากครับ เข้ากับภาพนี้เลยนะ มันจึงทำให้ผมตกผลึกว่าความจริงอะนะ การเทรดที่ เราจะเรียกว่าการกัดกระดุมเม็ดแรกเนี่ย มันคือเรื่องระบบเทรดนี่เอง ระบบเทรด แล้วก็เทรดตามระบบเป็นสิ่งที่มือใหม่จำเป็นต้องเรียนรู้ครับ ถ้าคุณเข้าใจนะผมว่าการ กัดกระดุมเม็ดแรก จะถูกต้องนะฮะ ผมว่านักเทรดจำนวนมากครับที่มีปัญหาอาจจะเป็นแบบนี้ก็ตามครับ ขาดทุนซ้ำซาก หรือ กำไรขาดทุน boom and bust เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มักจะไม่มีระบบ เป็น System Hopping ไปเลยครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะโดยเฉพาะเนี่ยระบบแรกนะไอ้ stage แรกเนี่ย stage 2มีระบบแล้วล่ะ แต่มีปัญหาเรื่อง position size อันนี้ก็ position size เช่นกันครับ คือการไม่มีระบบอะครับ มันจะส่งผลไปหลายเรื่องนะ โดยเฉพาะชัดเจนคือคุณไม่มั่นใจในกลยุทธ์ พอไม่มั่นใจนะพอมีอารมณ์กลัวกังวล ไม่ไว้ใจเนี่ย จะสะท้อนไปอย่าง position sizing ซึ่ง position sizing แบบแก้แค้น นี่เองครับที่ทำให้นักเทรดจำนวนมากนั้นยังคง เป็น System Hopping เพราะว่า ทำตามแล้วขาดทุนน่ะทำต่อทำไมวะเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเป็นอย่างเงี้ย กลายเป็นมือใหม่ ต่อเนื่องยาวนานผมเองแล้วกันนะ ผมเนี่ยเทรด10 ปีแล้วเนี่ย ผมเป็น System Hopping มา น่าจะ 8-9 ปีแล้วไป <laughs> พูดแบบว่าไม่อายนะเขียนสื่อเยอะก็ตามแต่ว่า ด้วยความที่ ไม่มีความเชื่อมั่นในระบบ มันทำให้ผมเปลี่ยนไปมาแต่ โชคดีหน่อยคือว่า ผมว่าผมค่อนข้างจะฟลุกนะ ฟลุกหลายครั้งเหมือนกันซื้อหุ้นในแบบที่ โดยเฉพาะหุ้นโรงพยาบาลนะผมมักได้กำไรก้อนโตเสมอ ผมจึงมี bias ลงมาแล้วก็ไม่ค่อยทำให้ผมเสียใจเพราะว่าผมหนีทัน ผมหนีไวครับตัดกระทุนไวแต่ว่าถ้าหุ้นที่ชนะจริงผมได้กำไรก้อนงามมาก ทำให้ผมยังคงอยู่รอดได้นานขนาดนี้แล้วก็พอร์ตก็เติบโตเล็กน้อย ทุกปีแล้วกันแต่ว่ามันก็ยังไม่เป็นแบบนี้เหมือนกับที่ FC ที่ผมรู้จักที่เราคุยกันเนี่ยเขาเป็นวันนี้ฮะ คีย์สำคัญที่ผมคิดว่าความต่างของเขานะทำไมเขาเทรด3 ปีเองเขากำไรดีแบบพอร์ต Equity Curve สวยจังเลยเนี่ย คือการยึดมั่นในระบบกลยุทธ์เดียว นี่ที่ผมคิดว่าเรื่องนี้ มือใหม่น่าจะได้เรียนรู้แล้วก็ ยอมรับและทำความเข้าใจนะ เพราะว่าเมื่อไรก็ตามครับ ที่คุณตัดสินใจละ ที่จะเลือกในระบบเดียวกลยุทธ์เดียวนะผมว่าเมื่อนั้นละครับ การนับหนึ่งใหม่ของการปั้นพอร์ตที่สวยงามจะมาละ แบบนี้จะเริ่มมาละ แต่ถึงกระนั้นเนี่ย การเทรดตามระบบมันก็จะมี pain point มันนะ พูดง่ายๆพูดตรงนะ pain point คือมันจะไม่ได้สวยหรูอ่ะ มันจะไม่เป็นงี้หรอกคือภาพนี้มันก็เป็นภาพที่มันดูหรูหราดูง่ายเกินมันจะมีช่วงที่ เรียกรู้สึกอะไรเนี่ยขึ้นย่อขึ้นย่อเงี้ยอาจจะลงลึกหน่อยแล้วก็เด้งขึ้นนะ บางทีเนี่ยบางเดือนก็ขาดทุนไปเลย ฝรั่งเขาจะเรียกว่าจมอยู่ใต้น้ำจมอยู่ใต้น้ำนะภาษาจำชื่อฝรั่งไม่ได้ละ คือช่วงที่คุณต้องตัดขาดทุนผู้แพ้ไปก่อนแต่ผู้ชนะคุณจะทนรวยนะ มันก็คล้ายกับภาพเนี่ยไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวแท่งเนี่ยครับแท่งนี้เนี่ยที่ผมให้คุณดูหลายๆที่ผมใส่เอาไว้ในหลายเล่มเนี่ย มันเป็นนัยยะเป็นกิมมิกนะว่าการเทรดที่แท้จริงครับอย่างเงี้ย ช่วง ในการเทรดคุณสมมติเทรด20 ครั้งเนี่ยนะ10 กว่าครั้ง คุณจะต้องตัดขาดทุนรัวๆเลยนะแล้วก็มันจะเป็นการตัดขาดทุนแบบที่ติดต่อกันเรียกว่า losing streak คุณจะทิ้งไอ้ตัวหุ้นผู้ชนะไว้เหมือนคุณเก็บลูกชิ้นไว้กินทีหลังฮะ ถ้ามันชนะจริงมันจะไปพุ่งเลยแล้วมันได้กำไรระดับ 5R 10R 20R ไปเลยครับจะเป็นอย่างเงี้ย การเทรดตามระบบจะเป็นอย่างนั้นฮะ นักเทรดจำนวนมาก จะทนกับ losing streak ไม่ได้ แล้วก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นแบบนี้ กลายเป็น hopping ไปเรื่อยๆแล้วก็ในสุด ก็จะเป็นการนับหนึ่งใหม่ตลอดกาลฮะจนกระทั่งคุณ หยุดที่ระบบเดียวแล้วก็ มุ่งมั่น ปักกับมันแล้วก็ จะอยู่กับมัน ให้ได้ยาวนานที่สุดครับ ข้อดีที่ผมเจอคือว่าไม่ก็ตามที่คุณ ยึดกับระบบเดียวนะ เวลาคุณเจอ losing streak ครับ คุณยังไม่มีปัญหาเลย คุณก็ไม่เป็นไร เดือนนี้ยอมไป ยอมเสียไป เดือนหน้าเอาใหม่ มีบางเดือนแล้วครับที่คุณต้องขาดทุน แต่ว่า ใจคุณไม่เสียและคุณไม่หมดศรัทธาในระบบ เพราะว่า ผลงานที่ผ่านมาคุณสะท้อนว่าถ้าคุณมีบันทึกการเทรดนะเดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนคุณกำไรเว้ย แต่เดือนนี้ขาดทุนไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ยอมไป อีกเดือนขาดทุนไม่เป็นไร เพราะว่าเรารู้ว่าเนี่ย ถ้าทำตามระบบนะไอ้ตัว ระบบเนี่ยจะทำให้เราได้กำไรก้อนโตเมื่อได้ผู้ชนะที่ แท้จริง ผมเป็นอย่างนั้นผมเจองั้นดังนั้นผมเลยคิดว่าว่ะเรื่องเนี้ยอยากเขียนให้มือใหม่ได้ลองเรียนรู้นะ ผมมั่นใจนะว่าใครก็ตามที่ยังมีผลงานแบบเนี้ยขาดทุนซ้ำซากนะแล้วก็ boom and bust นะ มักมีปัญหากับระบบ โอเคแล้วทั้งคู่เนี่ย position sizing มันมีส่วนเช่นกันแต่ว่า ต้นตอของการที่คุณ position sizing ผิดน่ะ มาจากความศรัทธาความเชื่อมั่นในระบบนะครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจว่าระบบมันเป็นยังไงนะ คุณไม่เข้าใจว่าระบบมันคืออะไร ไม่เข้าใจว่าเนี่ยระบบมันมี ด้าน บวกด้านลบยังไงเนี่ยผมว่าคุณจะอยู่กับมันได้ไม่นานแล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยครับคุณจะกลายเป็นอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปนะ ในส่วนก็จะอยู่เนี่ย stage 1คือเลวร้าย stage 2คือดีแต่ว่ามันก็ไม่ไปไหนครับ ดังนั้นเนี่ย เล่มนี้จึงออกแบบมาเพื่อจะให้ไอเดียท่านให้ไอเดียคุณเนี่ยในการที่จะ ตระหนักรู้แล้วก็ เรียกว่า เลือก ได้เวลาเลือกแล้วครับว่าฉันจะอยู่กับระบบไหนกลยุทธ์ไหนกลยุทธ์เดียวครับ แล้วจากนั้นผมมั่นใจนะว่านี่แหละคือการกลัดกระดุมเม็ดแรกของเส้นทางสู่ความสำเร็จครับ เล่มนี้ มันดียังไงครับทำไมคุณต้องมีเล่มนี้เพราะว่า จะทำให้คุณนั้นเริ่มต้นได้อย่างมั่นใจครับ ระบบเนี่ยบอกไปนะระบบเทรดคือกระดุมเม็ดแรก ที่คุณต้องกลัดให้ถูกต้องก่อน ถ้าคุณกลัดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องนะต่อไปจะง่ายละมั่นใจละ เล่มนี้จะมีการ ไอเดียนะไอเดียของระบบเทรดสร้างยังไงครับ ออกแบบยังไง1 2 3 4นะเป็นไอเดียเลย เป็นหลักการให้คุณเอาไปใช้ได้นะ ถ้าคุณมีระบบนะฮะ ลดอารมณ์ได้เพิ่มวินัยได้นะฮะ แล้วก็จะมีแรงบันดาลใจจากนักเทรดมืออาชีพครับ เคล็ดลับเคล็ดลึกต่างๆเกี่ยวกับระบบเทรดนั้นจะมีให้คุณด้วยเพราะว่า ผมว่าทฤษฎีอ่ะ ใครๆก็รู้แหละ มันเขียนง่ายครับแต่ว่าไอ้เคล็ดลึกต่างๆที่ผมชอบชอนชัยนะผมชอบชอนชัยชอบค้นหาชอบ search เนี่ยว่าเนี่ย คนที่เขาพูดถึงระบบแล้วเขามีเคล็ดอะไรต่างๆที่เราไม่รู้เนี่ยที่เรานึกไม่ถึงเนี่ยมีอะไรบ้างผมจะเขียนให้มันอ่านครับ ดังนั้นคุณจะได้ว่าได้ทฤษฎีแบบง่ายๆแล้วก็เคล็ดลึกในการ เทรดตามระบบครับ แน่นอนครับ มันจะเป็นพื้นฐานของคุณนะฮะ ในการก้าวเดินก้าวย่างที่ผมชอบเรียกว่า ปัดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องเนี่ย คุณจะไปไวครับผมมั่นใจว่าคุณจะไปไวเหมือนอย่างที่ผมประสบเจอกับเปรียบเทียบกับคนที่เป็น FC มือนะ ระบบเทรดครับ ถ้าคุณมีระบบชัดเจนนะแล้วคุณเชื่อมั่นนะคุณจะไปไวครับ ใครก็ตามที่เพิ่งมาใหม่นะ อยากจะไปไวๆนะ 2-3 ปีผมว่าผมก็ชอบมันจะมีคนหนึ่งเขาหนังสือที่ชื่อว่า Momentum Master นะ ถ้าคุณอ่านคุณเจอบทหนึ่งที่เขาถามว่าเอ๊เนี่ยถาม master 3คนทั้ง4คนว่าการจะสำเร็จในการเทรดน่ะต้องใช้เวลากี่ปีกันแน่ ทุกคนพูดตรงกันว่า3ปีอ่ะ3ปี4ปีเนี่ย เห็นเนื้อเห็นหนังละ อะไรที่ทำให้ ใช้เวลาแค่3ปีนะ เริ่มได้กำไรก้อนงามแล้วก็ปั้นพอร์ตโตเงี้ย ปัจจัยสำคัญคือระบบเทรดนะฮะ มีระบบเทรดที่ชัดเจน และคุณต้องเชื่อมั่นในระบบนั้น แล้วถ้าคุณเชื่อมั่นนะครับ เอาไปใช้กับ position sizing นะฮะ market awareness นะฮะผมว่า แบบนี้ฮะ แบบนี้เลยแบบนี้เลย นี่นะครับจึงกลายเป็นแรงบันดาลใจให้การเขียนอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับ ก็ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ Early Bird สำหรับ ท่านใดที่อยากจะซื้อราคาพิเศษนะครับ ก็ลดราคา 20% จากปกนะครับ ราคาปก 110 หรือ 120 นะครับ 26 ถึง 28 พฤศจิกายนนี้นะฮะ ที่แอปเมฟมาร์เก็ตเท่านั้นนะครับ ก็เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ